ปลาฉลาม ปลาฉลามปลาฉลาม ทางด่วน ซาอู ทางด่วน ทางด่วน ทางกล้วย ทางด่วน ตากลวย ทาง ตา ทาง
นี่เริ่มเสียงขึ้นแล้วนะ
ทาง ทางด่วน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว
ทางกรวย
ทาง
ทาง
ทางด่วน
ทางอวย
ต้องดูโง่มากเลยนะเมื่อกี้ใช่ปะโอ้สุดๆอะพี่กับผมได้สองคำเองมั้งเนี่ย
ทางด่วน
นกเพนกวิน
นกเพนกวิน แต่เขาดูนำเราไปละ
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์
พุ่มพวงดวงจันทร์ ดวงอุ้ยพุ่มพวงดวงจันทร์
บะหมี่เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยว
ละที ลัทธิเกี๊ยว
บะ บะ
บะ
หมี่
บะหมี่
เกี๊ยว
บะหมี่เลี้ยวบะหมี่เกี๊ยว เลี้ยว
ไม่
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 โล
ไมโล
เวฟ
ไมโลเวฟไมโครเวฟ
คือนิวตื่นมาเห็นทวิตใจสลายแน่นอนอะเห็นหน้าตัวเองตอนนั้น
ควาย ควายคือ
สาย
ควายสาย
สายตา
ควายสายตา
แว่นสายตา
ควายตา
How on earth ควายใส่
แว่นแว่นมานี้มา แว่นมา แว่นสายตา โอ้ย
หม้อ
มอ
หม้อ
มอ
ข้าว
มอ หม้อข้าว หม้อข้าวหูหม้อข้าวหุง หม้อหุงข้าว จะบ้าตาย
คือแพ้แล้วอ่ะ
ฮะ
เรื่อง เรื่อง
บนบนพระหิ่ง
เรื่อง
หิ่งเลี้ยว
เรื่อง
กล่องเอาใหม่
หมดเวลาค่ะ
กล่อง
อ่า หมดเวลาครับ
อ๋อ
โอเค